สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกหัวใจที่แวะเข้ามา เข้าสู่รายการเสียงกระซิบจากป่าไผ่ ที่นี่ไม่ใช่พื้นที่ของคำตอบ แต่เป็นพื้นที่ของการฟังตัวเอง เพราะบางครั้งเราไม่ต้องการอะไรมากไปกว่า แค่ใครสักคนที่อยู่ข้างๆเราอย่างเงียบๆ คืนนี้คือตอนที่ 11 แล้วครับ ไม่ว่าคุณจะผ่านมากี่เรื่องราว ไม่ว่าจะเดินทางไกลมาขนาดไหน คุณได้มาหยุดพักตรงนี้แล้ว และขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณมาได้ไกลกว่าที่คุณคิดเสมอ หลายคนใช้ทั้งชีวิตเพื่อวิ่งไล่ตามความสุข บางคนเฝ้ารอวันที่ประสบความสำเร็จ บางคนรอให้ใครบางคนกลับมา บางคนรอวันหยุด รอฝันสำเร็จ รอ รอ และรอ แต่คืนนี้ป่าไผ่กระซิบเบาๆว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ที่ทุกก้าวที่คุณเดิน คุณเคยลองถามตัวเองไหมครับว่า ช่วงไหนในชีวิตที่คุณมีความสุขที่สุด อาจไม่ใช่ตอนที่ได้งาน หรือได้รางวัลใหญ่ แต่อาจแค่ตอนที่คุณนั่งกินข้าวเย็นกับคนที่รัก เดินเล่นช้าๆ ใต้แสงแดดอ่อน หรือหัวเราะกับเพื่อนในวันธรรมดา ความสุขไม่เคยวางตัวอยู่ที่ปลายเส้นชัย แต่มันอยู่ในแต่ละก้าวที่คุณเดิน อยู่ในจังหวะหายใจ อยู่ในความเรียบง่าย และอยู่ในความรู้สึกว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้ได้ แม้มันจะยังไม่สมบูรณ์แบบ ในปรัชญาจีนโบราณ ปรมาจารย์เล่าจื้อกล่าวไว้ว่า จื้อจูเจ๋อฉางเล่อ ผู้ที่รู้จักพอ ย่อมมีความสุขอยู่เสมอ ไม่ใช่เพราะเขาไม่อยากได้ แต่เพราะเขาไม่ยอมให้ความต้องการมาบงการหัวใจ ถ้าคุณมัวแต่มองหาความสุขในวันข้างหน้า คุณอาจพลาดความสุขเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในวันนี้ไปโดยไม่รู้ตัว ลองหยุดตอนนี้ ลองหายใจช้าๆ แล้วถามใจตัวเองว่า ฉันพอใจในสิ่งเล็กๆ รอบตัวไหม เสียงเพลงที่กำลังฟัง ลมที่กำลังพัด ความรู้สึกที่ยังหายใจได้ คุณเห็นไหมครับ ความสุขอยู่ตรงนี้เสมอ ไม่ใช่แค่ตอนจบของเรื่อง แต่คือระหว่างทาง คืนนี้หากคุณรู้สึกเหนื่อย ขอให้รู้ไว้นะครับ ว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปถึงอะไร เพื่อจะมีความสุข คุณแค่ต้องอยู่กับตัวเอง และเปิดใจมองหาความสุขเล็กๆ ที่เดินข้างคุณมาตลอดทาง เพราะบางที ความสุขไม่เคยหนีไปไหน แค่เราหลงลืมที่จะมองมันเท่านั้นเอง ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ยังอยู่ตรงนี้กับรายการเสียงกระซิบจากป่าไผ่ คืนนี้เราเดินด้วยกันอีกหนึ่งก้าว ก้าวที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมาย ตอนหน้าเราจะมาพบกันในหัวข้อ การยอมแพ้บางอย่าง ไม่ใช่ความล้มเหลว เพราะบางครั้ง การปล่อยมือ ก็คือการรักตัวเองที่สุด คืนนี้พักผ่อนให้สบายนะครับ หลับตาเบาๆ ให้เสียงใบไผ่กล่อมคุณเข้าสู่ฝัน แล้วเจอกันใหม่ในคืนพรุ่งนี้ จากชายคนหนึ่ง ที่เคยวิ่งหาความสุขจนลืมหายใจ จนกระทั่งเขาได้หยุดฟังเสียงลมในป่าไผ่ สวัสดีครับ